ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
ฉันเองค่ะ พลับพลา
รู้เบอร์ฉันด้วยเหรอ
ค่ะฉันรู้แล้วช่วยกรุณาเมมเบอร์ฉันไว้ด้วยนะคะแล้วถ้ามีอะไรเนี่ยก็โทรมาคุยกับฉันได้ อย่าโทรมาที่บ้านฉัน
ฉันก็แค่ อยากจะให้ที่บ้านเธอ รู้ถึงพฤติกรรมที่มันเสื่อมศีลธรรมของเธอก็เท่านั้นเอง เอ๊ะแต่คนที่รับเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแม่เธอนะ แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่เห็นเหมือนคุณพันออนเลย แสดงว่าข่าวลือเนี่ยมันจริง
ข่าวเรือล่ะ
ก็ข่าวลือที่บอกว่าท่านวิกรม มีลูกกับเมียน้อยที่เลี้ยงไว้ในบ้าน อ้าวนี่ เธอไม่รู้จริงๆเหรอว่ากรรมพืชของเธอเนี่ยคนเขาลือกันไปถึงไหนต่อไหนละ ทีแรกนะฉันก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ตอนนี้คิดไปคิดมามันก็สมเหตุสมผลดีนะ แม่เป็นเมียน้อย ลูกก็เลยเจริญรอยตาม
คุณปรางทองคะ กรุณาอย่าล้ำเส้นฉัน
กล้าใช้คำว่าล้ำเส้นกับฉันเหรอ เธอนั่นแหละที่ล้ำเส้นฉันตั้งแต่มายุ่งกับผัวฉันละ
ฉันยืนยันกับคุณแล้วนะคะ ว่าฉันไม่คิดอะไรกับผัวคุณนอกจากเรื่องงาน
เลิกตอแหลเรื่องงานได้ละแล้วก็อย่าคิดมาแย่งผัวฉันอีก
คุณปรางทองคะ นี่คุณกำลังท้าทายฉันอยู่นะคะ เรื่องคิดที่จะแย่งผัวคุณน่ะเหรอ ฉันทำได้นะแค่ครึ่งชั่วโมง ลองดูไหมล่ะ อีกครึ่งชั่วโมงเจอกันได้ไหมคะฉันคิดถึงคุณ
ได้สิ ที่คอนโดผมเหรอ
แก
ไงคะเห็นไหมคะแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยผัวคุณก็พร้อมแล่นมาหาฉันละ
อีพลับพลา
แต่ไม่ต้องห่วงนะคะฉันจะไปบอกผัวคุณว่าฉันล้อเล่นฉันจะไม่ไปหาเขาหรอกค่ะ เพราะว่าฉันไม่มีเรื่องงานที่จะต้องคุยกับเขา ทีนี้รู้หรือยังคะว่าสิ่งที่ฉันต้องการเนี่ยคืองานจากผัวคุณไม่ได้คิดที่จะแย่งผัวคุณ
แต่แกยั่วเขา
<laughs> ยั่วกับแย่งเนี่ยมันคนละความหมายกันนะคะใช่ ฉันยั่วผัวคุณแต่ฉันไม่ได้คิดที่จะแย่งผัวคุณทั้งที่ทำเนี่ยก็ทำได้ง่ายๆนะคะแต่ฉันว่านะคะแทนที่คุณจะมาหาเรื่องฉันเนี่ยคุณควรจะขอบคุณมากกว่าที่ฉันเมตตาไม่แย่งผัวคุณทั้งที่จะทำเมื่อไหร่ก็ได้
คิดจะลองดีกับฉันงั้นเหรอ
ฉันล้อเล่นค่ะ ดึกแล้วราตรีสวัสดิ์นะคะ
ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอเจ้าน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล